ดีดอะไรนักหนา โอ้โหผิวอยู่ตัวเดียวไอ้สัส เร็วๆนี่เขารอพี่เขารอจ่ออยู่
อ๋อครับผม
แจกระวงรางวัลเด็กไอเวน ดนตรีมา ไม้ตัวนี้นะ
มันยกรอง ควักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนต์ทำไมทุกคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ ใครล่ะ
สัตว์ที่เวลาให้ร้องก็เสือกไม่ร้อง อ้าว ถามว่าอะไร
ก็ใครล่ะไงผมถามว่าใครล่ะ
แล้วมาอยู่กับใคร
ไอ้อยู่กับผมไง
อยู่กับมึงมึงก็ร้องดิจะถามทำไม
ก็ร้องก็เลยเขาว่าใครล่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย
เอ้า
ไม่จ่อปุ๊บ
ก็ร้องปั๊บไง
ไม่จ่อปั๊บ
ร้องปุ๊บ
ไม่ต้องถามนะ
กูไม่ถามอ่ะ
เออ ดนตรีอีกที
มันโยกรอง ควักทองแตงไทย สาวสาวหน้ามนต์ทำไมทุกคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
ก็มึงไง นี่มึงกวนกูเหรอเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
มาอยู่กับมึงก็เปล่า
ก็มืออยู่
แล้วมึงจะถามกูทำไมใครล่ะ
หน่อยเคลียร์มันหน่อยดิเคลียร์มันหน่อยดิ
เอ้า
เพลงนี้มันมีใครล่าที่ไหนอ่ะ
เอ้าพี่หน่อยเพลงนี้ไม่มีใครล่ะ
มึงไปเอามาจากไหนไอ้ควายเอ้ย
แหม มึงร้องได้ป่ะ
ร้องได้ดิ
อ่ะมายืนรอกูจะฟังเร็วๆ กูจะฟัง
ดูเขาดิ
ดูอยู่
มึงเป็นโอ้ยดนตรีมา
มันโยกรอง ทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนต์ทำไมทุกคนหลายใจ น้อยใจน้อยใจ แค่นี้ แค่นี้เอง
เพลงนี้มีอะไรด้วยเหรอ
นี่
แล้วทำไมไม่บอกผมอ่ะโอ้ ตายเอ้ยขอใหม่ละกันเอาใหม่
เปลี่ยนใหม่ ยืนตรงไหนอะ
ที่เดิม
ไม้จอปุ๊บ
ร้องปั๊บ
ไม้จอปั๊บ
ร้องปุ๊บ
ไม้จอปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ร้องปั๊บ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 
ดนตรีมา
มันยกรองควักทองแดนไทย สาวหน้ามนต์ทำไมที่คนหลายใจ
เออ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  น้อยใจน้อยใจ ใครล่ะ
กวนส้นตีนแล้วกวนส้นตีนแล้ว
ไอ้น้อยอะไรของมึงเนี่ย
อะไรของมึงอ่ะ
เพลงนี้ไม่มีใครล่ะ
มันไม่มีมึงเอามาร้องทำไม
นุ้ยร้องได้ป่ะ
ผมร้องได้
ถ้าอย่างนั้นยิงร้องผมจะเจาะไม้เองเอามา
ใครใครใครยืนร้องเฮ้ยใครยืนร้อง ใครยืนร้อง
กูจะเจาะไม้เอง
มึงจ่อ
ใช่ถ้าใครร้องใครล่ะกูจะทีหัวแตกเลยอ่ะ
นี่เล่นด้วยความโมโหเนี่ย
อ้าวงั้นนั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงถือไม้ผิดด้าน
เออกูถนัดแบบนี้
เฮ้ย
เข้าแถวเร็วๆ
โอ้ยตรงไหนมึงไอ้แกมึงไอ้สัตว์ตัวดี
อ่ะเพราะเนี่ยดนตรีมา ทำไม แกเปิดอ่ะ
นั่นไงเลิกไปเพราะมึงตอบไม่ได้แล้วตอบไม่ถูก
ทำไม
มึงตอบไม่เป็นฮะ
ของกู ให้ผมไปอยู่ฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ย จะเอาให้ได้ว่างั้น
ที่ไปแย่มันใหญ่
มาโยกลองว่าทองแลนไทยภาษาหน้ามนละไม่คนลายจ้ะ มันน้อยใจน้อยใจ
มันน้อยใจน้อยใจ มันน้อยจะได้น้อยจะได้
น้อยจะไวมันน้อยจะไว มันน้อยใจน้อยใจ
น้อยใจน้อยใจ
มันน้อยใจเดี๋ยวจะน้อยใจอีกนานไหม
ทำไม
คนดูเขารอให้รางวัล
ใครล่ะ
อ้าวใครล่ะ
ไม่น่าโง่เลย
กิริยาท่าทางพวกเรา